ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ปลายถึง สามพัน กลางนะครับ ผมจะให้ราคาไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment อีกทีหนึ่ง ตัวนี้เป็นไฟฉาย อี ดี ซี กึ่งยุทธวิธีตัวเล็กนะครับ เป็น อี ดี ซี Tactical อะเนาะ Compact หรือว่าเป็น Conceal Carry นะครับ พกซ่อนจากแบรนด์ Nextorch นะครับ แล้วก็ผมสั่งซื้อจากร้าน tactical thai dot com ราคาลิงก์สเปคใต้คลิป description pin comment นะครับ มีชื่อรุ่นว่า Artorch นะครับ A R T O R C H A R ไม่รู้ย่อมาจากอะไรนะครับ uh, Assault and Recharge หรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้ หรือจะเรียกว่า Art Art Torch ครับ Art แบบเหมือนศิลปะนะครับ Art Torch ก็ได้หรือ Art Torch ก็ได้ เขียนติดกันเลยมันเป็นชื่อ เพราะฉะนั้นต้องออกเสียงแบบตามนั้นนะครับ จะไปอ่านแบบผิดเพี้ยนๆคงไม่ได้นะครับ Artorch นะครับ ตัวนี้มีความสว่างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ลูเมนส์เลยนะ ตัวจิ๋วๆแบบนี้นะครับ เป็นดีไซน์ที่เขาเรียกว่า Classic Inspired อี ดี ซี Tactical Flashlight ไฟฉายพกพาในชีวิตประจำวันกึ่งยุทธวิธีแบบดีไซน์คลาสสิกเขาว่าอย่างนั้นนะนะ อี ดี ซี บางคนไม่รู้มันคืออะไร ย่อมาจากอะไรวะ มันย่อมาจาก everyday carry นะพกพาได้ทุกวันก็คือตัวเล็กน้ำหนักไม่เยอะไม่เทอะทะใช้งานง่ายนะครับ Integrated Tactical Fingering นะครับห่วงนิ้วแบบภายในติดมาเลยอยู่ในตัวมันเองไม่ต้องไปใส่เพิ่มไม่ต้องไปถอดแล้ว Integrate ก็คือแบบติดมาเลยนะครับ Compact Size คือตัวเล็กพกพาสะดวก ใช้แบตเตอรี่แบบ หนึ่งแปดสามห้าศูนย์ ลิเธียมไอออนก็คือถอดแบตได้นะครับ หน้าตาเจ้าตัวนี้จะมีความคล้ายกันกับ ที เอ เจ็ดสิบ ที เอ เจ็ดสิบ แต่ว่า ที เอ เจ็ดสิบ มันจะเหลี่ยมแบนแล้วก็เป็นแบต built in ซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้ว ถ้าไม่ลืมผมจะ insert ตรงมุมเป็น card pop up เด้งขึ้นมาหรือเพื่อนๆ สามารถเข้าไปดูย้อนหลังใน playlist Nextorch ก็ได้ หรือว่า search ค้นหาก็ได้นะครับ ตัวนี้มีราคา สองพัน กลางปลาย สามพัน กลางๆ อะไรประมาณนี้ ราคาผมไม่มั่นใจเพราะเป็น pre-order นะครับ ความสว่างสูงสุดที่มี หนึ่งพันหกร้อย กับตัวแค่นี้ร้อนแน่นอนนะครับ ตัวเล็กนะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจของมันไม่ใช่ความสว่างนะครับ มันเป็นดีไซน์กับการเข้าถึงมากกว่า ซึ่งข้างกล่องนะครับ ตรงนี้ข้างหลังเนี่ยนะครับ มันจะบอกว่าเป็น Tactical Tail Tactical Rotary Switch เป็นสวิตช์หมุนนะครับ หมุนเลื่อนแบบแบบยุทธวิธีจะบอกอย่างนั้นนะครับ Compact แล้วก็เล็กนะครับ เล็กแล้วก็บริหารงานมือเดียวได้ Nano Ceramic Window Breaker ที่ทุบกระจกเป็นลูกปัด สาม อัน เป็นเซรามิกโคตรแข็งเลยนะครับ runtime สิบเก้า ชั่วโมงเมื่อใช้โหมดเบาสุด แบตเป็น หนึ่งแปดสามห้าศูนย์ ระยะแสงไกลสุดอยู่ที่ สามร้อย เมตร หรือว่า เก้าร้อยแปดสิบสี่จุดสอง feet นะครับ เป็นฟุตเนาะหน่วยฟุต แล้วก็เป็น anodize น้ำหนักขนาดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ไม่รวมแบตเตอรี่ ยาว หนึ่งร้อยสิบ มิล ก็คือประมาณ สี่ นิ้วนิด ๆ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนโหมดที่มีใช้งานมี สี่ แบบด้วยกันก็คือ ต่ำสองอ่าต่ำอยู่ที่ ยี่สิบห้า ลูเมนที่ สิบเก้า ชั่วโมง medium ที่ สามร้อย ลูเมนที่ สอง ชั่วโมงครึ่ง High ที่ หนึ่งพันหกร้อย ประมาณชั่วโมงหนึ่งเปิดเปิดปิดปิดนะ ไม่ใช่เปิดล่าจนแบตหมดนะครับ เพราะมันร้อน strobe ที่ หนึ่งพันหกร้อย เหมือนกันแต่ไม่บอกชั่วโมง ทดสอบด้วยการใช้ หนึ่งแปดสามห้าศูนย์ ก้อนเดียว ซึ่งเป็นความจุเท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน อันนี้กล่องขาดนิดนึงไม่เป็นไร เพราะว่ารีวิวเสร็จผมก็ทิ้งกล่องแล้วนะครับ ผมจะไม่เก็บกล่องแล้วเพราะมันเป็นขยะมันเยอะมากนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะยี่ห้อนี้อาจจะเก็บก็ได้นะครับผม อีกครั้งหนึ่งนะครับ Tactical Thai เป็นคนนำเข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าจะสั่งซื้อกันก็ลองไปถามร้านดูนะครับ อันนี้ผม pre-order มา ในแพ็กเกจจะมีคู่มือแนะนำการใช้งานนะครับ สาย ยู เอส บี เป็น ยู เอส บี แบบ A อีกด้านหนึ่งเป็น ยู เอส บี C ไหมวะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน น่าจะเป็น C แล้วแหละ ยู เอส บี C แล้วยุคนี้มาเป็นไมโครอีกนี่เดี๋ยวตีมือเลยนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่เพิ่งออกใหม่ด้วย แล้วก็ตัวไฟฉายมาในซองอีกทีหนึ่งกันขูดขีดนะครับ แค่นี้เลย โอเค ตัวไฟฉายเนี่ยต้องบอกเลยว่าหน้าตามันดูแบบ คนที่เขาชื่นชอบไฟฉายอะแนวแบบพกของเล็กๆ กระจุกกระจิกทุกวันนะครับ ผมว่าเขาน่าจะชอบนะ น่าจะโดนใจนะครับ ซึ่งผมเองก็ เออชอบชอบดีไซน์มัน ผมจะชั่งทั้งแท็กนี้เลยนะครับ เออน้ำหนักเท่าไหร่ ตัวเล็กแต่หนักอยู่นะร้อยสามอ่าร้อยสี่สิบเก้ากรัมนะครับ ในสเปคบอกว่าเป็นน้ำหนัก ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ คือไม่มีแบตไง แต่ถ้ามีแบตด้วยก็ ร้อยสี่สิบเก้า ร้อยห้าสิบ บัตรขึ้นแล้วกันนะครับผมตัวของไฟฉายเนี่ยทั้งหมดเลยทั้ง bezel ด้านหน้านะครับที่เป็นโลหะสเตนเลสแล้วก็ตัว body เป็นอลูมิเนียมนะครับ คือ solid มาก ผมเข้าใจเป็นพลาสติกซะด้วยซ้ำตอนแรก แต่ว่าพอจับดูแล้วนี่มันมัน solid มากนะ มันดูเป็นแบบเหล็กเลยอ่ะ เป็นเหล็กๆหนักๆเลยนะ มีน้ำหนักอยู่นะครับ ตัวของ bezel เนี่ยเราจะเห็นว่ามีการติดตั้งลูกปัดนะครับสามเม็ดด้วยกัน เป็นลูกปัดที่ผลิตด้วยนาโนเซรามิกซึ่งเราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าเซรามิกเนี่ยทนการเสียดสีสูง แข็งโคตรๆเลยนะครับ ก็เป็นลูกปัดที่ช่วยทุบกระจกให้แตกง่ายขึ้น กระเบื้องกระจกหน้าต่างรถหน้าต่างบ้านพวกนี้นะครับ ไม่ต้องแหลมไม่ต้องคมแต่แข็งแล้วก็contact มันเล็กนะพอกระแทกเข้าไปปุ๊บมันก็ช่วยให้มันแตกง่าย ซึ่งผมเคยใช้ไอ้นาโนเซรามิกของแบรนด์นี้แหละแต่เป็นรุ่นอื่นนะครับ กระแทกกระจกรถมาแล้วนะแตกนะครับ ส่วนกระจกเป็น Temper Glass นะครับ เคลือบ Anti Reflect Coat ก็คือให้แสงผ่านออกมาได้มากที่สุดเลย ลดการสะท้อนภายใน แล้วก็ปล่อยให้แสงผ่านออกมา ดูแบบนี้ถ้าไม่เห็นเงาสะท้อนของหลอดไฟนะครับ แทบเหมือนจะไม่มีกระจกเลยมันโคตรใสเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งและเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ทำกระจกเคลือบมาใสแบบโคตรๆเลยนะครับ ผมเคยเห็นที่ใสแบบน่าตกใจคือของ Olight Javelot เอ็ม เอ็กซ์ อะไร เอ็ม เอ็กซ์ Javelot อะไรพวกนั้นสมัยนั้นนะครับ เหมือนไม่มีกระจกเลยโคตรใสเลย นี่ก็เหมือนกันใสมากนะครับ โคมสะท้อนภายในเป็นแบบขรุขระผิว Orange Peel ก็ให้แสงที่มี hotspot โต spill หนานะครับ ไม่ใช่ไฟฉายพุ่งนะครับ เพราะแสงเขาก็บอกอยู่ว่าตัวเนี้ยนะครับไปไกลไม่มากนะครับ น่าจะแค่ประมาณ สามร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าไกลแล้วแหละกับตัวเล็กแค่นี้นะครับ ตัวของ แอล อี ดี เป็น emitter แบบไม่มี dome lens นะครับ ก็ให้แสงที่มีความคมชัดเข้มตรงกึ่งกลางเยอะนะครับ concentrate ตรงกึ่งกลางถึง หนึ่งพันหกร้อย ลูเมนส์ แล้วก็หัว bezel ก็จะมีการสกู๊ปเซาะร่องเล็กๆนะครับมาแบบนี้ ซึ่งดีไซน์เนี่ยต่างออกไปจาก Nextorch ที่ผมเคยเจอนะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นเหมือนมาเฟืองเป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้เปลี่ยนเป็นร่องแทน ซึ่งก็แอบแอบแปลกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมเขาใช้ดีไซน์แบบนี้นะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะออกแบบมาให้ต่างกับ ที เอ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสามไหม ยี่สิบ ยี่สิบ กับ ยี่สิบสาม มั้งถ้าจำไม่ผิด ถ้าผมจำไม่ผิดนะเออ ส่วนตัว body นะครับก็มีสกู๊ปเป็นเส้นๆแบบนี้ คือดูดีไซน์เนี่ย ถ้าปิดยี่ห้อนี้ไม่รู้เลยว่าเป็น Nextorch นะครับ ส่วนสีความเป็นตัวตนนิดหน่อยนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีชื่อนะครับ รุ่นก็คือ Artorch by เอ ที อี น่าจะเป็นทีมพัฒนามั้งนะครับ หรือว่าเป็น collaborate ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน ส่วนตัวห่วงนิ้วนะครับ ก็ออกแบบมาสำหรับผู้ใช้งานแหย่นิ้วชี้เข้าไปอย่างนี้ จับแบบนี้นะครับ ดีที่สุดจะเป็นนิ้วกลางก็ได้แต่มันจะแปลกๆเว้ย มันจะยังไงไม่รู้ มันจะเหลือๆ ผมว่านิ้วชี้ดีสุดนะครับแบบนี้ มือซ้ายก็แบบนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดจะใช้เป็นแบบหมุนเลื่อน หมุนเลื่อนแบบนี้ ดันดันดันนะครับ ไม่ได้ใช้เป็นแบบกดแล้วนะ ใช้เป็นแบบหมุนเลื่อน เออ feeling แม่งแปลกเลยคราวนี้นะครับ ส่วนห่วงเนี่ยโคตรหนาเลยนะครับ แล้วเป็นอลูมิเนียมทั้งชิ้นเลยแข็ง ใช้ชกได้เลยนะครับ ใช้ชกแทนหมัดได้เลย คราวนี้เราลองมาดูข้างในกันนะครับ แล้วก็ระบบว่าเป็นยังไงนะครับ การ service เปลี่ยนแบตเตอรี่ก็คือต้องทำการหมุนตัวชุดฝาท้ายนะครับ ซึ่งเป็นสวิตช์ควบคุมแบบโรตารี่หมุนๆด้วยเนี่ย ออกจากตัวกระบอกหรือว่าหัวไฟฉายนะครับ ซึ่งภายในจะมีแบตเตอรี่แถมมาให้นะครับ เป็นแบตเตอรี่ความจุมากถึง หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์อเลย จ่ายกระแสพลังงานอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งแปด วัตต์ต่อชั่วโมง แรงดัน สามจุดเจ็ด โวลต์ นะครับ เป็นไซส์ หนึ่งแปดสามห้ ห้าสิบ มี ยู เอส บี port Type C หัวนูนมีวงจรนะครับ เสียบชาร์จก็เป็นสีแดงเต็มแล้วน่าจะเป็นสีเขียวหรือสีฟ้านี่แหละ หนึ่งแปดสามห้าศูนย์ ตัวอื่นก็ใช้ได้หมดเลยนะครับ ไม่มี ยู เอส บี ก็ได้ แต่ตัวนี้คือพร้อมใช้พร้อมชาร์จนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปก็ตะกี้มันอย่างนี้เนาะ ก็ใส่ขั้วบวกลงนะครับ ท่อแม่งหนามากดูดิ โคตรหนาเลยจริงๆทำบางกว่านี้ก็ได้นะเออแต่หนามากจริง แล้วก็มีโอริงป้องกันน้ำและฝุ่นด้วย ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับ ป้องกันน้ำและฝุ่นสูงเลยนะครับ อยู่ที่สองเมตรที่กันกระแทกนะครับ แล้วก็ลงน้ำได้สองเมตรด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูแสงกันแล้วกลับมาดูวิธีการกดใช้งานครับว่าเจ้าตัวนี้มีความประหลาดยังไงบ้างนะครับ เออ ไปดูแสงกันเลยครับผม บ๊ายบายครับ Nextorch Artorch ระดับ Low ระดับ Medium ระดับ High แล้วก็ Strobe ครับ เวียนหัวอยู่ เร็วสลับช้า กลับมาระดับ High ระดับ Medium แล้วก็ระดับ Low แล้วก็ Off ปิด ลองมาดูด้านนี้บ้าง Low Mid High แสงไม่มีดับเลยนะครับ มันจะเป็นแบบจากอยู่ตรงไหนแล้วมันก็จะขึ้นไปอ่ะ High Mid Low Low Mid แล้วก็ High ครับ บางคนบอกว่าผมมีแบตเยอะขนาดไหน อันนี้คือส่วนหนึ่งนะ ลองดู เนี่ยใส่ถาดไว้ นี่นะครับ เนี่ยแยกชาร์จหมด อยู่ในนี้อีกเป็นลังเลย แล้วก็ในนี้อีก แล้วก็มีตรงนู้นอีกประมาณสี่ลัง แบตแถมหมดเลยนะ ผมไม่ได้ซื้อเลยนะครับ อืม อืม นี้ใช้ Nextorch Artorch เป็นตัว เดโมนะครับ โอเค ลอง Artorch นะครับ Artorch จาก Nextorch Low Medium ครับ ชุบ แล้วก็ High ครับ ชัดเจนเนาะ แล้วก็ Strobe High Medium Low แล้วก็ off แสงของเขาจะเป็นแสงที่ hotspot โตๆหนาๆนัวๆหน่อยนะครับ แล้วก็วิธีจับถือก็คือเอานิ้วแหย่เข้าไป นิ้วชี้นะครับแหย่แบบนี้ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งในการหมุนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงควบคุมนะครับ มือขวาก็แบบนี้นะครับ ไม่ได้ใช้การกดแล้วนะครับ การใช้งานของเจ้าตัวนี้คือถ้าผมคลายหัวออกนิดนึง แล้วผมหมุน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ ก็คือเป็นการล็อกกันลั่นไปในตัว แต่โอกาสไปเลื่อนโดนแล้วมันลั่นก็น้อยอยู่แล้วนะครับ มีแรมเฉียงๆแบบนี้นะครับ ขันสุดก็แค่นี้นะครับ อยู่ที่อะไรมันก็จะติดขึ้นมา ซึ่งการใช้งานของเจ้าตัวนี้จะแปลกตรงที่ว่า ผมเห็นสวิตช์หมุนแบบนี้เข้าใจว่ามันจะกดได้ด้วยแต่มันไม่ได้นะครับ ก็ใช้เลื่อนเอา แล้วก็การหมุนไปแต่ละโหมดมันจะต้องผ่านโหมดก่อนหน้านี้เสมอ อย่างเช่น ผมจะไปโหมดสูงก็ต้องผ่านโหมด ต่ำโหมดกลางแล้วถึงไปโหมดสูงแล้วไป strobe แบบนี้ แต่ตัวนี้เขา redesign ด้วยการ เพื่อนๆผู้ใช้งานจะดันขึ้นก่อนก็ได้หรือจะดันลงก่อนก็ได้นะครับ จาก standby ก็คือโหมด off แบบนี้ ดันไปปุ๊บมันจะไปโหมดข้ามไปนะครับ อย่างเช่นผมเลือกเริ่มจากลงก่อนแล้วกันนะครับ เลื่อนลงก่อนนะ บางทีจะ ง่ายกว่านะครับ คือจับอย่างเงี้ยแล้วผมเลื่อนลงนะครับหนึ่งคลิกจาก standby หรือ off นะครับ ลง หนึ่งทีหนึ่งคลิก ก็จะไป strobe นะครับ แล้วเลื่อนจาก strobe มาก็จะเป็น maximum หรือว่า high เลื่อนจาก maximum แล้ว high มาเป็น medium แล้วก็เป็น low นะครับ แล้วมาเป็น standby คราวนี้ถ้าผมจะเริ่มจากเบาก่อนบ้างนะครับตะกี้ผมเลื่อนลงมันไป strobe ก่อนเห็นไหม อ่าแต่คราวนี้ผมอยากจะไป เบาก่อนบ้างนะครับ โดยเริ่มจาก low medium high turbo strobe นะครับ ก็เลื่อนขึ้น ผมก็จะไป low ก่อน แล้วก็ medium แล้วก็ high แล้วก็ strobe คราวนี้มันอยู่ที่เราแล้วแหละครับว่าผู้ใช้งานเนี่ยจะเลือกใช้อะไรก่อน อย่างเช่นถ้าผมจะไป strobe เลย ผมก็เลื่อนลงทีเดียว มันก็ strobe เลย ถัดมาค่อยเป็น high แล้วก็ค่อยเป็น medium แล้วก็เป็น low แล้วก็ standby หรือ off แต่ถ้าผมจะเริ่มจาก low ก่อน เปิดใช้งานทั่วๆไปไม่เอา strobe ผมก็ดันขึ้นนะครับทีเดียว มันก็จะเป็น low ก่อน medium แล้วก็ high แล้วก็ค่อย strobe แล้วก็ standby อยู่ที่เราเลยนะครับ ดันขึ้น low medium high strobe turbo เอ่อ low medium high strobe standby ดันลง strobe high medium low standby นะครับ strobe ลง ดันขึ้นเป็น low อ่าจะไปทางไหนก็เลือกเอานะ ดันขึ้น ดันขึ้นเป็นปรับเบาแรง ดันลงเป็น strobe ก่อนนะครับ เราไล่จาก strobe แรงกลางเบานะครับ ถ้าดันขึ้นเป็นเบากลางแรง strobe ยู ไอ มีแค่นี้เลยนะครับ แปลกดีเออแต่ผมชอบนะที่มันดันได้เลยนะครับ หมุนไปไม่มีหยุดนะ ไปได้เลย หรือว่าขึ้นไปก็ขึ้นไปเรื่อยๆเลยวนไปเรื่อยๆ ไม่มีหยุด คือมันเจ๋งตรงนี้แหละ ไม่มีเบรกนะครับ หมุนไปเรื่อยๆ เป็น rotation switch ที่ดีนะครับ ตัวสวิตช์เป็นโลหะด้วยนะครับ ล้อเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะ แต่ตรงตรงนี้เป็น พลาสติกนะครับโพลิเมอร์นะครับ ดีไซน์แปลก ระบบ ยู ไอ แปลก เออ แต่แบบแปลกแต่ดีอ่ะนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ episode หน้านะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสำหรับวันนี้ ขอบคุณสวัสดีครับ Nextorch Artorch ระบบแปลก หน้าตาแปลก บ๊ายบายครับ